โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เล่ม 1 นะครับ ก็ วันนี้สิ่งที่เราจะมาสอนนะครับ ก็จะเป็นโจทย์ จาก แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ บทที่ 1 ลำดับและอนุกรม ในข้อที่ 5 นะครับ โจทย์บอกว่าถ้า ลำดับเศษ1ส่วน b บวก c เศษ1ส่วน c บวก a เศษ1ส่วน a บวก b เป็นลำดับเลขคณิตแล้วจงแสดงว่า a กำลัง2 b กำลัง2 c กำลัง2นะครับเป็นลำดับเลขคณิต ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเข้าใจ concept ก่อนว่าโจทย์ข้อนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของลำดับ เลขคณิตนะครับ ซึ่งลำดับเลขคณิตนะครับ ก็จะ มีนิยามอยู่ว่าลำดับซึ่งมีผลต่างที่ได้จากการนำพจน์ที่ n บวก1นะครับลบด้วยพจน์ที่ n ที่เป็นค่าคงตัวเท่ากันสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n นะครับและเรียกค่าคงตัวที่เป็นผลต่างนี้ว่าผลต่างร่วมนะครับ <coughs> ซึ่ง จาก concept ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าถ้าเกิดเราต้องการแสดงว่า a กำลังสอง b กำลังสอง c กำลังสองนะครับเป็นลำดับเลขคณิต เราก็ต้องแสดง สิ่งที่เราต้องการนะครับ หรือว่าสิ่งที่เราต้องแสดงก็คือ สิ่งที่เราต้องการเนาะ เราต้องการเห็นสิ่งนี้ครับก็คือพจน์ที่ n บวก1นะครับผมให้เป็น b กำลังสองแล้วก็พจน์ที่ n เป็น a กำลังสองนะครับ ซึ่งผลต่างเนี่ยเราเอาพจน์ที่ n บวก1ลบกับพจน์ที่ n ถูกไหมเราก็ต้องการได้ว่า b กำลังสองลบ a กำลังสองครับก็จะเท่ากับ ถ้าเกิด b กำลังสองเป็นพจน์ที่ n ล่ะ c กำลังสองเป็นพจน์ที่ n บวก1เช่นเดียวกันครับเราเอาพจน์ที่ n บวก1ลบด้วยพจน์ที่ n ก็จะเป็น c กำลังสองลบ b กำลังสองซึ่ง จาก บทนิยามเนี่ยสิ่งที่เราต้องการจะเห็นแล้วก็แสดงได้ชัดว่า a กำลังสอง b กำลังสอง c กำลังสองนะครับเป็นลำดับเลขคณิตก็คือสิ่งนี้นะครับ ก็คือต้องได้มาเป็น สมการนี้เนาะ b กำลังสองลบ a กำลังสองนะครับ c กำลังสองลบ b กำลังสองแต่การที่จะได้มาถึงตรงนั้นเนี่ย ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะฮะเรามาดูวิธีทำกันดีกว่าครับ เดี๋ยวขอซูมนิดนึงนะครับ วิธีทำ จากโจทย์ก่อนนะครับ เราต้องดูว่าโจทย์ให้อะไรเรามานะครับ โจทย์ให้มาว่า ลำดับ เศษ1ส่วน b บวก c เศษ1ส่วน c บวก a แล้วก็ เศษ1ส่วน a บวก b นะครับ โจทย์บอกว่าลำดับนี้เนาะ เป็น ลำดับ เลขคณิตนะครับ พอลำดับนี้เป็นลำดับ เลขคณิตนะครับ เราจะหาผลต่างร่วมเนาะหรือว่าหาค่า d นั่นแหละ หาผลต่างร่วม ของ ลำดับ เลขคณิต นี้ ได้จากเดี๋ยวขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ โอเคหาผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตนี้ได้จาก ก็คือพจน์ที่ n บวก1ลบด้วยพจน์ที่ n เนาะ ในที่นี้เราก็จะได้เป็น เศษ1ส่วน c บวก a <coughs> ลบด้วย เศษ1ส่วน b บวก c และจะเท่ากับอันนี้โจทย์มาให้มาแล้วเนาะว่าเป็นลำดับเลขคณิตเราสามารถเขียนได้เลย เศษ1ส่วน a บวก b แล้วก็ลบกับ เศษ1ส่วน c บวก a นั่นเองครับ อ่ะคราวนี้เนาะ จากสมการตรงนี้ เราจะได้ ก็ สิ่งที่ผมสังเกตเห็นเนาะ มันมีตัวที่เหมือนกันอยู่ ซึ่งการบวกลบเศษส่วน ทั้งสองฝั่งเนี่ยทั้งสองข้างของสมการเป็นเศษส่วนถูกไหมการบวกลบเศษส่วนเนี่ยตัวส่วนต้องเท่ากันซึ่งผมสังเกตว่ามันมี2พจน์เนาะที่ตัวส่วนมันเท่ากันก็คือ c ส่วน a เนี่ย เดี๋ยวจะ ทำไฮไลท์สีเหลืองไว้สองพจน์นี้เหมือนกันเนาะ ดังนั้นผมก็จะย้ายข้างเนาะผมจะย้ายเศษ ลบเศษ1ส่วน c บวก a ที่อยู่ด้านขวามือเนี่ยมาย้ายมาด้านซ้ายเนาะ ก็จะได้เป็น เศษ1ส่วน c บวก a ลบย้ายมาเป็นบวกนะครับ บวกกับเศษ1ส่วน c บวก a เท่ากับ <coughs> แล้วก็ในที่นี้เนาะก็ ผมก็จะย้าย ลบเศษ1ส่วน b บวก c ย้ายไปขวามือเนาะ จะได้เป็นบวกทั้งคู่ เศษ1ส่วน a บวก b เหมือนเดิมนะครับไว้ที่เดิม <coughs> โอเคคราวนี้ เศษส่วนเนาะตัวส่วนเท่ากันและสามารถนำเศษมาบวกกันได้1บวก1ก็จะกลายเป็น2นะครับ ดังนั้นก้อนนี้จะกลายเป็นเศษ2ส่วน c บวก a นั่นเองครับ <coughs> ต่อไปครับ พจน์ด้านขวามือเนาะก็ การจะบวกลบเศษส่วนอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันเนาะ คราวนี้ <coughs> วิธีที่ง่ายก็คือเหมือนกับเราคูณไขว้นั่นแหละ นี่ ปึ๊บ แล้วก็ตัวส่วนคูณกันถูกไหมเราก็จะได้มาเป็น อันนี้คูณไขว้ b บวก c ขึ้นไปก่อนเนาะ ได้มาเป็น b บวก c ส่วนตรงนี้ครับ a บวก b เนาะคูณไขว้ขึ้นไปก็จะกลายเป็น บวก a บวก b ส่วนด้านล่างเนาะ ก็จะเป็น ab คูณ ac จะได้มาเป็น ab บวก ac ส่วนคราวนี้ครับเราเอาก้อน b คูณบ้างก็ b คูณ b b กำลังสองเนาะ b คูณ c เป็น bc บวก b กำลังสองบวก bc นั่นเองครับ <coughs> โอเค คราวนี้นะครับ คราวนี้ ก็ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ก็เราจะคูณไขว้นะครับ คูณไขว้ เพื่อให้ มันไม่ได้อยู่ในรูปเศษส่วนเนาะ ก็อันนี้คูณไขว้เนาะ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น 2 คูณกับตัวส่วนด้านขวามือทั้งก้อนเลยก็คือ ab บวก ac บวก b กำลังสองบวก bc นั่นเองครับ <coughs> ด้านขวามือนะครับ c บวก a เนี่ยเราก็คูณไขว้มันจะไปอยู่ด้านขวามือก็จะคูณกับทั้งก้อนเหมือนกันครับ ก็เป็น c บวก a คูณกับ b บวก c บวก a บวก b นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ก็2เนี่ยเราก็จะคูณกระจายเข้าไปนะครับ คูณกระจายเข้าไปข้างใน กระจายเข้าไปในทุกพจน์เนาะ ก็จะกลายเป็น 2ab บวก 2ac บวก 2b กำลังสอง บวก 2bc นั่นเองครับ ขวามือก็ทำในลักษณะเดียวกันเนาะ แล้วก็จะ คูณ c กระจายเข้าไปในทุกพจน์เนาะ ก็จะได้มาเป็น bc บวก c กำลังสอง บวก ac บวก bc ต่อไปครับ a ครับตาของ a และ a ก็คูณกระจายเข้าไปทุกพจน์นะครับ จะได้เป็น บวก ab บวก ac บวก a กำลังสอง แล้วก็บวก ab นั่นเองครับ โอเค พอได้อย่างนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่า มันมี พจน์ที่สามารถบวกกันได้เนาะ ก็คือตรงนี้ครับ BC อันนี้พจน์แรกเนาะ เรานำมาบวกกันได้ AC แล้วก็พจน์ไหนอีก AB นะครับ คราวนี้เราก็เอามาบวกกัน BC บวก BC นะครับ เป็น 2BC เดี๋ยวผมเรียงพจน์ดีกว่าเนาะ เอา ยกกำลังสองมาก่อน ก็เป็น A กำลังสองบวก C กำลังสองครับ คราวนี้ครับ BC บวก BC ครับ ก็ได้เป็น 2BC AC บวก AC ก็เป็น 2AC แล้วก็ AB บวก AB ก็เป็น 2AB ครับ ส่วนด้านซ้ายมือนี่ผมไม่ได้ทำอะไรเนาะ ไม่ได้ทำอะไรก็เอาไว้เหมือนเดิม คราวนี้เราจะสังเกตว่า มันจะมี ตัวที่เหมือนกันเนาะซึ่งเราสามารถตัดทอนได้นะครับ หรือเอาง่ายๆมันก็คือเหมือนกับตรงนี้ผมเห็นเป็น 2BC 2BC ใช่ไหม หรือถ้าเราย้ายข้างก็จากบวก 2BC ก็ไปลบ 2BC เนี่ย 2BC เจอลบ 2BC ก็จะหมดเนาะเราก็จะใช้การขีดเส้นเมื่อตัดทอนไปเนาะ เพื่อได้เห็นภาพได้ชัด อีกมีอะไรครับ 2AC ครับเหมือนกันครับตัดทอน ไปใช้สีเขียวเนาะ 2AB ครับเหมือนกันครับตัดทอนได้ แล้วจะเหลืออะไรฮะ แล้วจะเหลือ 2b กำลัง2 2b กำลัง2นะครับเท่ากับ a กำลัง2บวก c กำลัง2คราวนี้นะครับ พจน์ที่เราต้องการก็คือตัวของ b กำลัง2ลบ a กำลัง2เท่ากับ c กำลัง2ลบ b กำลัง2แต่คราวนี้พออยู่ในรูปนี้เราจะต้องจัดรูปนิดนึงเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไอ้เจ้า 2b กำลัง2เนี่ยจริงๆมันก็คือ b กำลัง2บวก b กำลัง2นั่นแหละครับ อ๋อด้านขวามือก็เหมือนเดิมเนาะ a กำลัง2บวก c กำลัง2คราวนี้ครับผมก็จะทำการย้ายข้างเนาะ ผมก็จะย้าย บวก b กำลัง2ตัวเนี้ยไปลบแล้วก็ ย้าย a กำลัง2ตัวเนี้ยจากเดิมที่เป็นบวกอยู่นะครับย้ายมาลบนั่นเอง ด้านซ้ายมือนะครับก็จะได้เป็น b กำลัง2ลบ a กำลัง2ด้านขวามือก็จะเป็น c กำลัง2ลบ b กำลัง2เดี๋ยวผมไฮไลท์ให้นิดนึงนะครับ นี่เนาะตัวที่ย้ายมา โอเค ก็เราก็จะได้พจน์ที่เราต้องการเนาะ ตามที่เราต้องการ ก็เราจะได้ b กำลัง2ลบ a กำลัง2เท่ากับ c กำลัง2ลบ b กำลัง2เนี่ยก็จะเป็นพจน์ที่ n บวก1ลบด้วยพจน์ที่ n ซึ่งก็จะเป็นไปตาม นิยามของลำดับเลขคณิตนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่า เดี๋ยวเราสรุปกันนิดนึงนะครับ นั่นคือ ลำดับ a กำลัง2 b กำลัง2 c กำลัง2นะครับ เป็น ลำดับ เลขคณิตนั่นเองครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ